สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย ศูนย์การค้าเดอะพาราเดียมเวิลด์ช้อปปิ้งประตูน้ำ
และตอนนี้เราจะไปสู่การแสดงคณะที่สองของภาคเหนือกันเลยครับ เป็นคณะแม่ครูบัวชุมและศิษย์
ผู้หญิงคนนี้คือแม่ครูบัวชุม ผู้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์ศิลปะการขับซอของชาวล้านนาครับ และเยาวชนตัวน้อยๆเหล่านี้ก็คือลูกศิษย์ผู้ทำหน้าที่สืบทอดมรดกพื้นบ้านภาคเหนือ จนรวมตัวกันเป็นคณะแม่ครูบัวชุมและศิษย์ครับ
ขอจัก ชื่นชม
พวกเขานำศิลปะการขับร้อง หรือเรียกว่าการขับซอ เข้ามาใส่เรื่องราวในรูปแบบของการแสดงกึ่งละครเวทีครับ โดยเล่าถึงวิถีชีวิตชาวล้านนาได้อย่างเข้าใจ สร้างความประทับใจให้กับนักปั้น จนผ่านเข้ามาเป็นหนึ่งในตัวแทนของภาคเหนือครับ
ฉลาดฉลิวฟักหน้าตาฮอนในอีนายกอมเดียวไอ้บาเล่เลวหาสาวต่างบ้านก็ลังว่าตัวป้อตั้งอื่นบ่มีตัวซ้ำเป็นสาวจีบะจ้อยแม่ฮะ
การแข่งขันในครั้งนี้กับโจทย์ท่องเที่ยวที่ได้รับมา พวกเขาเลือกจะนำเสนอของดีและสถานที่สำคัญของทางภาคเหนือ โดยวิธีการร้องและการขับซอแบบดั้งเดิม โดยพวกเขาทั้งคณะจะขับซอกันหมดทุกคน ผ่านการเรียงร้อยถ้อยคำที่แม่ครูบัวชุมแต่งขึ้นมาใหม่เฉพาะงานนี้เท่านั้น และจะนำเสนอออกมาในรูปแบบมิวสิคัลล้านนา ประกอบกับจังหวะดนตรีที่สอดคล้องกันได้อย่างลงตัวครับ ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดก็พร้อมที่จะพาคุณผู้ชมไปชื่นชมความงามของสถานที่ต่างๆ ที่เป็นจุดเด่นของทางภาคเหนือแบบมิวสิคัลล้านนาแล้วล่ะครับ ผลลัพธ์ออกมาจะเป็นอย่างไรนั้น ไปเที่ยวชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีเจ้า สวัสดีคณะกรรมการที่ได้มาฟังนาการครอบท่องเที่ยว ที่ได้เก็บได้เกี่ยวขอสวัสดี ทุกคนเอกชัยศรีวิชัย มีไหน ฝากการวันนี้ขอย ยกหน้ามือวันคณะกรรมการของคนขั้นสี่ภาค
ก็เจิญมาแอวภาคเหนือม่วนล้ำม่วนเหลือเจิญไปไหว้พระธาตุวัดดอยสุเทพขนาดเจิญไปกราบไปแย่งลวดไปเอวที่บ้านบ่อสร้างสาวน้อยสาวงามเขียนจ้องสีแสง ไปแอวน้ำพุสันกำแพงพ่อสาวน้อยแก้มแดงเจียงใหม่
ลวดเข้าไปแอวในซาฟารีพืชสวนโลกก็มีพืชพันธุ์ดอกไม้สถานท่องเที่ยวดังในเจียงใหม่ก็จะไปแอววังบัวบานนะอยู่ที่น้ำตกห้วยแก้วประวัติมีแล้วเปรียบเหมือนสุสานทุกคนภาคใต้จุลกินไข่หวานโดดลงวังบัวบานเพราะเจือคนกรุงเท
เชื่อคน
พ
เอวเมืองเชียงใหม่ค่ายดังมีมนแม่สันป่าตองห่างดงต้นแฟนแฟนคนขั้นเทพตุ๊กตาดินเผา
กรุงเทพ
เปิ้นวิเศษหมู่บ้านดินยิ้ม ดินดีเป็นภูมิปัญญา ที่คนแอวบ้านน้ำต้นปั้นคนโทรมาหลายปี
เจ้า
ไม่แกะสลักสลาฝีมือดี
โอ้
คนเจียงใหม่มีไมตรีตึงบ่มีแน่บู
อ้อ
เอวนะเจียงใหม่ลวดไฟละปูนเมืองไม่ยิงนะมีบุญนะศีลธรรมศีลผูพระธาตุหริพุนชัยหรือจะไหวสาธุรูปพระกันนะจำเตวีเอวจังนาวัดนานั่นนะพันนะเข้านาเมืองเป้ไหวพระธาตุโจเฮไหวธาตุประจำปีเอวนะลำปังเมืองเขละโลดหน้ามีจกท่านอาจารย์ดีนะเจิดไปเอวทุกท่าน
เจ้า
เจ้า แถวภาคเหนือจะไปลืมหมู่เฮาจังไห้พะเยาละมาแว่น้ำกว้านพระเจ้าตนหลวงพญานาคได้สร้างแล้วลวดมาแอวเจียงไห้ตำนักดอยตุงอาตีสูงเปียงฟ้าหมูเสือนั่งปากผ้ามีหลายก็ว่าจะลวดละไปแอวแม่สายข้ามน้ำโกงไปพระมา
เจ้า
แอวเมืองในหมอกคือแม่ห้องสอนจะไปพักไปนอนก็เอาใจว่าน้องแต้มจะเจิญปู่ลุงแม่ป้าที่ฟังลูกลาบรรยายจันกรรมการผู้สู้บุญเลี้ยงจะไปกลัวเสียงเงินหลายจะเกียมลิ้นจีเกียมบาลำไยเจิญกรรมการไปตึงคู่เพชรคู่มือ
โอ้โห เจิญเจ้าเอวภาคเหนือเจ้าอันนี้ขายอย่างเจ้า
ขายเสื้อเงินเจ้า
เจิญ เจิญมาฟัง เจิญมาฟังจ้างโซชื่อดังละไปการท่องเที่ยวมาประเดี๋ยวเป็นลูกเป็นหลานพ่อมือประสานขอเต้มวนว่านั่งสองหน้าละไม่เอี่ยวเมืองกรุงอันนี้ในนามแม่บัวชุมอยู่จังหวัดเชียงใหม่เอาใจใส่ คนขั้นเทพไปหาอีแม่ป้าละอ่อนมาม่วนใบม่วนบอด เออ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  เออเออ เออ เออ เลย ความ สวัสดีเจ้า
อยากจะให้นักปั้นขั้นเทพของภาคเหนือเล่าให้เราฟังก่อนว่าการแสดงขับซอซึ่งเป็นเอกลักษณ์อย่างยิ่งแล้วก็ไม่ได้ชมกันได้ง่ายๆนะครับ
การแสดงขับซอมันก็จะคล้ายๆกับอย่างภาคกลางเขาจะมีเพลงฉ่อยอีแซว
ครับ ครับ
อีสานก็จะเป็นหมอลำ
ครับ
นะฮะภาคใต้ก็จะเป็นเพลงบอกอะไรเงี้ยทางเหนือก็จะเป็นการขับซอวันนี้ก็รู้สึกทางเหนือว่ากัดอกอีเนาะหมายถึงว่ามันจุกอกที่พาแบบลูกๆหลานๆมากันนะฮะประทับใจดูแล้วมีความสุขชื่นชมจริงๆขอบคุณแม่ครูนักๆเลยที่พาลูกๆหลานๆมานะครับ
อ่า ครับ โอ
ขอบคุ้ณเจ้า
คือไพเราะมากฟังบางคำไม่ออกแต่ยังรู้เรื่องเลยนะครับผมชอบสำเนียงน้องตัวเล็กมากเลยนะฮะอนาคตของเราแท้ๆเลยผมขอข้ามมาภาคอีสานก่อนเลยครับ
รากเหง้า ผมก็เรียนอีกว่าใช้ได้แต่ทีนี้ เสียงเด็กมัน คนละคีย์ ถ้าถ้าถ้าไปร้องดึกกว่านี้อีกหน่อยจะไปใหญ่เลย เพราะเด็กง่วง
เด็กง่วงนอน
แต่ก็ดีครับผมชอบทางดนตรีนี่เป็นของพื้นเมืองเลย
ครับ
ดีมากครับ
ชอบนะครับเอาละอาจารย์นพดลชอบครับ
ขอบคุณเจ้า
อาจารย์โต้งครับจากภาคกลางครับ
ส่วนส่วนครูมีความคิดเห็นว่าเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมชุดหนึ่งนะคะเอ่อโดยเฉพาะพยายามสื่อให้เห็นว่ามันมีเอ่อชนกลุ่มเผ่าหลากหลาย
อืม
ดูได้จากการการแต่งตัวนะคะเอ่อแล้วก็ซอเนี่ยมันยาก เพราะว่ามันจะแค่ร้องให้ฟังแค่นั้นเอง แต่ก็พยายามหาอุปกรณ์จัดสรรมาวางไว้ให้ใหญ่เลยนะคะ ชื่นชมค่ะชื่นชม
ขอบคุณเจ้า
หนุ่มเหนือหน้าใต้เชิญครับ
ก่อนอื่นนะครับผม ผมขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ก่อน เพราะว่าคนที่เป็นครูบาอาจารย์ของคนแล้วก็มีชื่อเสียงในวงการเพลงซอเนี่ย น้อยคนมากนักที่จะคิดที่จะเข้ามาแข่ง แต่ผมเชื่อว่าที่แม่คิดมาแข่งอ่ะแม่รักวัฒนธรรมมากกว่าชื่อเสียงของแม่ เพราะว่าแม่ปลูกเมล็ดพืชบันเทิงอยู่ตอนนี้แม่ปลูกมาแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดที่ผมดู ผมมีความรู้สึกผม ผมอิ่มกับมันอ่ะ แล้วรู้สึกแบบภูมิใจจริงๆ ภูมิใจ แล้วก็อยากให้อยากให้หลายๆคนมองแล้วก็คิดอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดแม่แพ้สมมุตินะครับว่าถ้าเกิดแม่ไม่ได้ไปต่อเนี่ยมันหมายความว่าความเป็นแม่ครูต้องมาแข่งแล้วแพ้เหรอแต่แม่ไม่ได้สนใจ แม่ตัดสินใจที่จะมาเพราะแม่รักวัฒนธรรมมากกว่าตัวแม่มากกว่าศักดิ์ศรีของแม่เป็นสิ่งที่พวกเราควรจะปรบมือให้
เจ้า
หลายอาจารย์นพดลหรือปาโนตหรือขอขออนุญาตนะครับ บอกมองไปที่เด็กในเรื่องของการร้องแล้วบอกเออคีย์มันปลิ้นมันอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวผมนะ ผมไม่ได้มองว่ามันมันผิดหรือมันอะไรเลย แต่ถ้าไม่เริ่มสิผิด
อืม
อืม
ถ้าไม่เริ่มยัดใส่เด็กรุ่นนี้สิประเทศไทยเราผิด
โอ้โห
แต่วันนี้ต้องปรบมือให้แม่อีกครั้งครับที่แม่ทำแล้ว
ขอบคุณเจ้า ขอบคุณ
ผมมีความสุขที่สุดเลยครับฮักคนเมืองแต้ๆนะครับอู้เมืองไม่ได้เหมือนอู้ภาษาไทยอู้ภาษาไทยดีกว่าเนาะแต่ฮักคนเมืองแต้ๆครับ
เจ้า
อ่าละครับ
อืม
ชอบครับ
ขอบคุณครับพี่เอกครับ
ขอบคุณเจ้า
ตอนนี้ผมจะถามนักปั้นขั้นเทพของภาคเหนือครับท่านมีคะแนนเสน่หาคนละห้าคะแนนครับ พี่เพชรมาครับ คุณแม่บัวชุมรักละอ่อนขนาดนี้จะให้ห้าคะแนนแก่คณะของเธอไหมครับ
สำหรับคณะศิษย์แม่บัวชุมนะครับ ห้าคะแนนเนี่ยมันมีค่านะครับ แต่ผมยังไม่ให้นะครับ
ไม่ให้ครับ จะรอดูนะครับ อาจารย์มานพครับ
ครับ ดูแล้วรู้สึก ปลาบปลื้มน้ำตาไหลปิติซะขนาดนี้ ให้แน่นอนครับ
ห้าคะแนนครับ
ครับที่ที่ผมไม่ให้เพราะผมรู้ว่าเขาจะให้
อย่ามาแก้ตัวครับ
<laughs> ว่าจริงๆ
ใจดำขนาด ตอนนี้มีอยู่ห้าคะแนนแล้วนะครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณเจ้า
และตอนนี้เราจะมาดูคะแนนของคณะคุณแม่บัวชุมและศิษย์ครับ และคะแนนของคณะคุณแม่บัวชุมและศิษย์ เต็มหนึ่งร้อยคะแนน ท่านได้ เจ็ดสิบจุดแปด ครับ
ขอบคุณเจ้า
และคณะแม่ครูบัวชุมและศิษย์ได้คะแนนจากนักปั้นไปทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด คะแนน รวมกับคะแนนเสน่หา ห้า คะแนนจากอาจารย์มานพและได้คะแนนจากคนดู ยี่สิบแปดจุดแปด คะแนน รวมเป็นทั้งสิ้น เจ็ดสิบจุดแปด คะแนน ทำให้ตอนนี้คณะแม่ครูบัวชุมและศิษย์ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่หนึ่งครับ ก็ต้องมาลุ้นกันละครับว่าคณะแม่ครูบัวชุมและศิษย์กับคณะลูกแม่อีจะสามารถรักษาอันดับที่หนึ่งและสองเพื่อลุ้นเข้าไปในรอบต่อไปได้หรือไม่ ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ ช่วงรากไทยในใจคุณ โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ รากไทยในใจคุณวันนี้ จึงนำเสนอเรื่องทรงผม จุก แกละ โกะ เปีย เอกลักษณ์ของคนไทยที่หลายคนเห็นแล้วก็รู้ว่านี่แหละครับคือเด็กไทย แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าทำไมเด็กไทยสมัยก่อนต้องไว้ทรงผมแบบนี้ เหตุผลที่เด็กไทยต้องไว้ผมอยู่กระจุกหนึ่งก็เพื่อปิดกระหม่อม ป้องกันไม่ให้เด็กไม่สบายครับ บวกกับประเทศไทยเป็นประเทศเมืองร้อน จะไว้ผมยาวทั้งศีรษะก็ดูแลลำบาก ฉะนั้นไว้ผมเป็นจุกนี่แหละครับ ดูแลง่ายดี แต่เมื่อเด็กๆเข้าสู่วัยหนุ่มสาว ก็ต้องตัดผมจุกนี้ออก ซึ่งก็ไม่ได้ตัดกันง่ายๆ คิดจะตัดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แต่ต้องจัดขึ้นเป็นงานพิธีกันเลย เรียกว่าพิธีมงคลโกนจุก ส่วนใหญ่นิยมจัดในวันเดียวกับงานพิธีอื่น เช่น งานทำบุญวันเกิด หรือไม่ก็งานขึ้นบ้านใหม่ เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายครับ แต่ตามบันทึกในหนังสือประเพณีพิธีมงคลของไทย โดยจอประเรียน พิธีโกนจุกนั้นจัดกันถึงสองวันเลยล่ะครับ ปัจจุบันนี้พิธีมงคลโกนจุกเริ่มห่างหายไปจากสังคมไทย ที่ยังคงหลงเหลือให้เห็นอยู่ก็ในหมู่ชาวไทยเชื้อสายมอญอย่างเช่นที่ชุมชนบ้านมอญบางกระดี เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานครนี่เองนะครับ ถึงแม้ว่าบางส่วนบางตอนอาจจะแตกต่างกันไปบ้าง แต่โดยรากของพิธีโกนจุกแล้ว ก็แทบจะไม่ต่างกับพิธีแบบไทยเลยล่ะครับ
เรื่องการแต่งกายก็จะแตกต่างกันก็คือการแต่งกายของทางมอญเนี่ยก็คือจะแต่งตามประเพณีรูปแบบของชุดมอญนะครับแต่ทีนี้ว่าของมอญเนี่ยใช้เครื่องสำรับที่น้อยนะครับก็ใช้พวกแค่กล้วยมะพร้าวแล้วก็ ขนมที่ปั้นขึ้นมาซึ่งเป็นขนมมงคล ที่คนมอญทำตามกันมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้เด็กไทยเราจะไม่ได้ไว้ผมทรงจุกแกละโก๊ะเปียอีกต่อไป แต่พิธีมงคลโกนจุกนี้ถือเป็นหนึ่งในพิธีกรรมแบบไทยอันทรงคุณค่า ที่กระทรวงวัฒนธรรมได้ตีทะเบียนให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อให้ลูกหลานไทยได้เรียนรู้รากของความเป็นไทยสืบต่อไป ลองศึกษารากของความเป็นไทย บางทีคุณอาจเข้าใจตัวเองในปัจจุบันมากขึ้นก็เป็นได้นะครับ